พี่น้องครับ มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ด ปลาลุยสวนครับพี่น้องครับ เป็นปลาลุยสวน วิธีการทำปลาลุยสวนพี่น้องครับ ก็คือนี่คือปลาคอครับ เป็นปลาคอหรือว่าปลาช่อนนะครับ เอานำมาทอด ทอดจนมันกรอบก่อน ทอดจนมันกรอบก่อน เดี๋ยวสิให้ป้าอยู่เพิ่นลองชิมเบิ่งกันครับ ส่วนนี้ก็เป็นสลัดครับ สลัดพี่น้อง เป็นสลัด อันนี้เป็นบักถั่วดินขั่วครับ บักถั่วดินขั่ว ส่วนนี้ก็เป็นบักพริกเผาครับ ใส่ผงปรุงรส ลงไปครับ เพื่อจะเป็นน้ำราด ส่วนนี้ก็เป็นผักครับพี่น้องครับ เป็นผัก มีบักนาว แล้วก็ กระเทียม สะระแหน่ครับ ผักชีจีน ผักชีลาว หอมแดง แล้วก็ บักนาว แล้วก็บักพริกเผาครับ บักนาวซอย อันนี้ปลาลุยสวน แต่ตอนนี้มันบ่ลุยสวนครับ มันจะเป็นการลุยนาครับ เดี๋ยวขั้นตอนก็บ่ยากครับพี่น้องครับ ขั้นตอนก็คือ กะราด กะราดมันสิละป้า ราดไปสิ ราดไปเรื่อย ราดไปเลย ราดเอา ราดไป ราด นี่ครับ ส่วนมากเขาจะเจอ
เคยกินเลย
เจออยู่ร้านอาหารครับ เป็นเจออยู่ร้านอาหาร เอาเพิ่น ราดครับ ราด ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เดี๋ยวสิให้ป้าอยู่ชิมเบิ่งกันว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดครับ ลองครับ ลอง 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นครับ ก็คือเฮาก็เอาตัวนี้ลง โรยนะครับ โรย โรยไป โรยไปเลย โรยไป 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 โรย โรยไปกองไว้ก็ได้ เดี๋ยวจั่งเคี่ยว นี่ลงไป มาที่นี่กะ ส่วนนี้กะโรยคือกันครับ โรยคือกัน โรย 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 โรย
ปลาจานนี้แพงขนาด
เออ แพงขนาด เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง ป้าลองชิมเบิ่ง ชิมจากตอนเบิ่ง นี่คือแนวห่อกินกับ
จานนี้แพงหลาย
ผมบ่กิน ผมบ่อยาก ผมบ่มัก นี่ เอา นี่ก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง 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 เอานี่ก็ตานี่ ลองชิมเบิ่ง เออ
กินนำกันนะ
เออ เอาตักเอานี่ล่ะ โรย ห่อเอาตักนี่ใส่ ลองซิมเบิ่ง พี่น้องครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาลุยสวน ปลาลุยสวนนะครับ ปลาคอลุยสวน เป็นสูตรของคุณเหนือเพิ่น ตักนี่ใส่น้ำ <laughs> ท่านนี่ยำนะ ตักอันนี้ใส่น้ำนี่ ป้าตักอันนี้ใส่น้ำ พี่น้องมากินปลาลุยสวนนำกันนะครับ เด้อ ปลาลุยสวน เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องลุงสูบก่อน เบิ่งหม่องลุงสูบก่อน ส่วนนี้ครับ อันนี้ก็คือปลานะครับ พี่น้อง อันนี้ปลาน้อยครับ สิเฮ็ดปลาน้อยครับ เป็นปลาอีดนะครับ เป็นปลาอีด สิเฮ็ดปลาน้อยนะครับ อันนี้แม่บ้านเพิ่นไปเอาสะดุ้งยกหม่องลุงสูบน้ำออกละ แต่ว่าบ่ทันได้บกครับ บ่ทันได้บกปานใด นี่เพิ่นสิเฮ็ดปลาน้อยนะครับ เฮ็ดปลาน้อย สิเฮ็ดปลาน้อย เฮ็ดปลาน้อย อันนี้เป็นปลาอีดที่พี่น้องครับ ปลาอีด ตัวงามปลาอีดครับ ถามมากินส้มปลาน้อยเหมือนกันพี่น้องครับ นี่แนวอาจารย์คมมักสิแบบนี้นะครับ สิแบบนี้ นี่คือส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน ถามมากินปลาลุยสวนนำกันครับพี่น้อง เหลือหลายตัว เฮ็ดหลายตัวเด้ บ่เฮ็ดตัวเดียวเด้ครับ เฮ็ดหลายตัว ผู้ใดมาก่อนก็กินก่อนครับ เดี๋ยวเฮ็ดอยู่ซ่านนี่แหละ เดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดสู่กินอยู่ซ่านนี่ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุขทนกับความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคน แซ่บบ่ป้า <laughs> มีแต่เหนียวเหนียว ไปแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย พี่น้องครับ ปลาถืกเบ็ดแล้วนี่ ปลาสวายพี่น้อง ปลาสวายอยู่สาปลายุ ตอนนี้ปลายุกำลังถ่ายทำครับ ปลาสวาย สวายไง ถืกเบ็ดแล้ว ขอขึ้น